จุดชมวิวเนินเทวดานั่นเองต้องบอกว่าเห็นวิวแบบพาโนรามาเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศามองลงไปนะคะ ก็มีทั้งแบบว่าถนนหนทางภูเขาทะเลโรงแรมที่พักชายหาดต่างๆ ในที่สุดเราก็มาเจอทะเลแล้วนะคะสำหรับทริปไปเรื่อยๆของกนกลดานะคะ จาก สาม จังหวัดชายแดนใต้กว่าจะถึงกรุงเทพเราก็จะแวะไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราไปไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์มานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นทางค่ะที่เพียจะไปจุดชมวิวนะคะ เนินเทวดาค่ะ ก็เลยผ่านทะเลตรงนี้นะคะ เขาพลายดำนั่นเองค่ะ แล้วก็แบบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคือเงียบสงบมาก น้ำใสมากบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาถึงจะมาถึงจะมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะมีที่พักเยอะนะทางนู้นอ่ะจะเป็นรีสอร์ทที่ติดทะเลเลยนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวแถวนี้ก็ลอง search ดูว่าที่พักเขาพลายดำอะไรเงี้ยก็ถ้ามาตรงนี้เราก็จะได้เที่ยวขนอมด้วยสิชลด้วยได้ไปวัดไอ้ไข่ด้วยนั่นเองค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเนินเทวดานั่นเองต้องบอกว่าเห็นวิวแบบพาโนรามาเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศามองลงไปนะคะ ก็มีทั้งแบบว่า ถนนหนทางภูเขาทะเลโรงแรมที่พักชายหาดต่างๆ คือในกล้องว่าสวยแล้วนะ ของจริงคือแบบดีมาก เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไม่รู้หรอกว่าสวรรค์จริงๆเป็นยังไง เพราะยังไม่เคยขึ้นสวรรค์บรรยากาศดีมากจริงๆค่ะ แต่ว่าทางที่ขึ้นมาค่อนข้างจะชันหน่อยก็ต้องแบบขับรถชำนาญนิดนึง แล้วก็เขาจะไม่ให้พวกรถทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเนาะเพราะมันคันใหญ่ถนนมันเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าขึ้นมาแล้วคือดีมากแล้วเรามาตอนนี้ก็คือน่าจะประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วเนาะเขาถ้ามืดเขาก็ไม่ให้ขึ้นแล้วนะคะ อาจจะมีค่าเข้าชมค่ะคนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาดูวิวพระอาทิตย์ตกดีมาก แล้วก็อยู่ที่เดียวกันนะคะ ฝั่งนู้นเป็นเนินเทวดาใช่ไหมพอมาตรงนี้ก็จะเป็นเนินนางฟ้านั่นเองนะคะ วิวก็จะแบบเห็นทะเลเหมือนกันนะคะสองฝั่งก็คือสวยมาก แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังทำใหม่กำลังปรับปรุงด้วยมีสกายวอล์กมีที่ให้ถ่ายรูปจุดชมวิว มีคาเฟ่เยอะแยะเลยนะคะยังไงก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่ขนอมคือขนาดเพียรมีแค่เวลาวันเดียวนะ แบบ one day trip นะคะ คือได้แบบแวะทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่าคือมีที่สวยๆเยอะมาก ถ้ามีเวลานะ อยากจะมาค้างที่นี่เพราะว่าแบบรีสอร์ทที่พักติดทะเลแบบนู่นบรรยากาศดีมากนะคะ ที่พักแบบติดทะเลเลย เดี๋ยวก่อนกลับจะไปกินข้าวข้างล่างนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะกินร้านไหนอาหารจะแซ่บหรือเปล่าก่อนที่จะขับรถกลับค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะ เราขึ้นไปชมวิวมาแล้วค่ะ สวยมากเนินเทวดาแล้วก็เนินนางฟ้า พอลงมานะคะ ไม่ไกลมากก็จะเจอร้านอาหารครัวแม่เฒ่า ร้านเด่นมากร้านใหญ่มาก แล้วก็มาเจอเจ้าของร้านด้วยพี่อานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้ฝากร้านแล้วก็พูดถึงเมนูแนะนำที่ร้านแล้วก็เชิญคนมาเที่ยวที่นี่หน่อยค่ะ
ครับที่ร้านเราก็เป็นลักษณะก็เหมือนเป็นอาหารพื้นบ้านปักใต้แท้ๆแล้วก็เป็นอาหารซีฟู้ด
รอดูในเมนูว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าอร่อยทุกอย่างใช่ไหมคะ
เอ่อโดนอะไรในเมนูอะไรกัน อร่อยทุกอย่างเลยครับ
อาหารทะเลสดๆรส
สดๆเลยครับอาหารของเราเนี่ยมันขึ้นจากทะเลวันต่อวันเลยครับนักท่องเที่ยวที่มาขนอมก็เรียนเชิญเลยกันเพราะว่าขนอมเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่ครับ
ค่ะได้ค่ะแล้วก็แวะมาทานข้าวได้นะคะเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ ครับ เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับ
สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เมนูที่ร้านก็มีให้เลือกเยอะมาก อย่างที่เจ้าของร้านบอกว่าจำไม่ได้เลยนะคะ มีประเภทแกง แกงขั่วแกงส้ม น้ำพริกทั้งหลายแหละ มีอาหารจานเดียวด้วยนะคะ ซีฟู้ดสดๆจากทะเลค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ
ครับสวัสดีครับผมเต้ยฉัตรดนัยโพสีนะครับเป็นกัปตันร้านของครัวแม่เฒ่าและก็เป็นแผนกหัวหน้าต้อนรับนะครับอ่าใช่ครับผมครับกำลังบานเลยครับบานรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวในช่วงเทศกาลนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะทันน่าจะไม่ล่วงหมดนะครับและก็ข้างหลังนะครับข้างหลังเรามีที่เที่ยวฮิตนะครับที่เที่ยวฮิตในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับมีของเรานะครับเรามีคุณอานนท์สมปานนะครับเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เรามีนาแม่เฒ่านะครับนาแม่เฒ่าที่ฮิตที่สุดนะครับในโลกโซเชียลตอนนี้และก็เนินเทวดาด้วยนะครับคือเรามีเจ้าของเดียวกันนะครับจะเห็นว่าข้างหลัง background สวยมากสวยไม่สวยก็ดูต้นมะม่วงหิมพานต์นี้ได้เลยครับสวยจริงๆครับมะม่วงหิมพานต์ ใช่ครับมะม่วงหิมพานต์นี่สวยจริงๆ
อาหารมาแล้วนะคะ เราก็ชิมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เราสั่งมาทั้งหมดค่ะปลาหมึก โอ้ยจำชื่อเมนูไม่ได้มันเยอะมากยำทะเลยำตังเกใช่ไหมเออ feel คล้ายๆต้มยำนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็คือปลาดุกอะไรสักอย่าง <laughs> ฉันจำชื่อเมนูไม่ได้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็คืออร่อยที่เราสั่งมาก็คือเป็นเมนูแนะนำที่เขาแนะนำว่าถ้ามาที่นี่จะต้องทานนั่นเองค่ะ รสชาติแบบว่าแบบเครื่องเต็มอะเครื่องแน่นนะคะ ก็ฝากอีกรอบนะคะ ร้านครัวแม่เฒ่านะคะ ถ้าเกิดใครที่ได้มาขนอมก็แวะมาทานนะคะ อาหารอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศร้านดีมากแบบโล่งๆ ชิลๆ สบายๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูช่องกนกลดา Channel นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างเลยนะคะ ให้กับกนกลดา Channel ด้วยค่ะ ขนอมน่ารักมาก อย่าลืมมาเที่ยวขนอมนะคะ